อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
สามจุดปะทะชี้แชมป์พรีเมียร์ลีก บูคาโยซาก้าปะทะนาธานอาเก้หรือเอเมริกลาป็อก ชาก้าถือเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ช่วยอาร์เซนอลก้าวมามีลุ้นแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ สิบเก้า ปี และเป็นผู้เล่นคนเดียวในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ที่ทำทั้งประตูและแอสซิสต์ด้วยจำนวนตัวเลขสองหลัก แน่นอนว่าเกมรุกฝั่งขวาที่ซาก้าเล่นอยู่ถือเป็นพื้นที่อันตรายที่แนวรับแมนซิตี้ต้องระวังอย่างมาก และพื้นที่ดังกล่าวนาธานอาเก้ทำผลงานได้ดีมาตลอดแต่ด้วยปัญหาบาดเจ็บแฮมสตริง อาจทำให้เจ้าตัวพลาดเกมสำคัญนัดนี้ ซึ่งถ้าหากอาเก้ฟิตไม่ทันจริงๆ อเมริกลาป็อกก็น่าจะได้รับโอกาสลงเล่นแทน ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อย เพราะลาป็อกฤดูกาลนี้ไม่ใช่ตัวหลัก และได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเกมลีกแค่เจ็ดนัดเท่านั้น แต่มีสถิติหนึ่งที่น่าสนใจคือแมนซิตี้ชนะรวดห้านัดหลังสุดในลีกที่เจอกับอาร์เซนอล ยามมีลาป็อกคุมแนวรับ แถมสี่จากห้าเกมดังกล่าว ทีมไม่เสียประตูอีกด้วย โรดี้ปะทะมาร์ตินโอเดการ์ด เควินเดบรอยคือหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเกมรุกของแมนซิตี้ แต่โรดี้ก็ขาดเขาไม่ได้เช่นกัน ในฐานะผู้เล่นตัวรับแดนกลาง แถมมีทีเด็ดอยู่ที่การทำประตูจากลูกยิงไกลด้วย ซึ่งจากตำแหน่งการเล่นของเจ้าตัวแน่นอน เขาต้องรับมือกับมาร์ตินโอเดการ์ด จอมทัพและกัปตันทีมอาร์เซนอลที่ฟอร์มโดดเด่นมากๆในฤดูกาลนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งจุดปะทะสำคัญของเกม ซึ่งถ้าหากโอเดการ์ดเล่นไม่ออก อาร์เซนอลก็จะมีปัญหาทันที และคงต้องหันเป็นเน้นเกมริมเส้นเป็นหลัก เนื่องจากโรดี้เก่งมากๆ ในการแย่งชิงบอลแดนกลาง เพราะถือเป็นผู้เล่นที่ช่วยทีมแย่งบอลกลับมาครองได้มากที่สุดอันดับสองในลีกฤดูกาลนี้ เออร์ลิงฮาแลนด์ปะทะกาเบรียลมาการเยสและลอฟโฮลดิ้ง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเกมนี้คู่เซนเตอร์แบ็กอาร์เซนอลอย่างกาเบรียลมาการเยสและลอฟโฮลดิ้งจะเจอบททดสอบสุดแกร่งอย่างแน่นอน เพราะต้องเจอกับเออร์ลิงฮาแลนด์สุดยอดเครื่องจักรสังหารที่ฤดูกาลนี้ซัลโวประตูในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว สามสิบสอง ลูกจาก ยี่สิบแปด นัด การขาดหายไปของวิลเลียมซาลิบาปะกหลังตัวหลักชาวฝรั่งเศสทำให้เกมรับอาร์เซนอลมีปัญหาอย่างชัดเจนในระยะหลัง ดังนั้นโฮลดิ้งกับกาเบรียลจะทำได้ดีแค่ไหนในการรับมือฮาแลนด์คำถามนี้ถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าจับตามองอย่างมากสำหรับเกมวันพุธ ซึ่งถ้าหากทั้งคู่เอาฮาแลนด์ไม่อยู่ อาร์เซนอลก็มีโอกาสสูงเหลือเกินที่จะพบกับความพ่ายแพ้ และนั่นอาจทำให้ฝันที่จะคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบเกือบสองทศวรรษหลุดลอยไปด้วย ตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกวัดสี่สถิติ เดอบรอยน์ โอเดการ์ด ก่อนเกมแมนซิตี้เจออาร์เซนอล เปิดสี่สถิติเทียบฟอร์มสองจอมทัพ ก่อนแมนซิตี้ปะทะอาร์เซนอล ตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีก งานนี้สูสีมีดีคนละด้าน เปิดเผยสถิติเทียบฟอร์มการเล่นของเควินเดอบรอยน์ เพลย์เมเกอร์ของแมนซิตี้กับมาร์ตินโอเดการ์ด จอมทัพของอาร์เซนอล ก่อนที่ทั้งคู่จะพบกันเพื่อชี้ชะตาการลุ้นแชมป์ในคืนวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้เวลา สองนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย อาร์เซนอลนำไปจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกแข่ง สามสิบสอง นัดมี เจ็ดสิบห้า คะแนน นำแมนซิตี้อันดับสอง ที่เตะน้อยกว่า สอง นัดอยู่ ห้า แต้ม ซึ่งผลแพ้ชนะคู่นี้อาจเป็นการตัดสินการลุ้นแชมป์ของทั้งสองทีมได้เลยทีเดียว สำหรับเควินเดอบรอยน์ถือว่ามีบทบาทสำคัญในเกมรุกของแมนซิตี้ เช่นเดียวกับมาร์ตินโอเดการ์ดในการสร้างสรรค์เกมให้กับอาร์เซนอล โดยทั้งคู่มีส่วนร่วมกับการได้ประตูในพรีเมียร์ลีกทั้งยิงทั้งจ่ายรวมกัน สามสิบเก้า ลูกดังนี้ เควินเดอบรอยน์จากแมนซิตี้ลงสนาม ยี่สิบแปด นัด ยิงไป ห้า ประตู สิบห้า แอสซิสต์ ยิงตรงกรอบ สิบเก้า ครั้ง สร้างโอกาส เก้าสิบ ครั้ง มาร์ตินโอเดการ์ดของอาร์เซนอล ลงสนาม สามสิบเอ็ด นัด ยิงไป สิบสอง ประตู แอสซิสต์อีก เจ็ด ประตู ยิงตรงกรอบ ยี่สิบเจ็ด ครั้ง สร้างโอกาส หกสิบห้า ครั้ง อาร์เซนอลจะเก็บแต้มได้ไหมในเกม